อืม พี่เฮงดูแล อ่าน้องถุงทองนะครับผมดูสินึกว่าจะไม่รักกัน รักกันรักกัน มีนกอะไรไม่รู้ตกลงมาครับผม พี่เขาเอามาให้ ก็เลยช่วยเหลือยังบินไม่ได้ นกไม่ได้ป่วยนะครับน่าจะเป็นลูกป้อนอยู่เลย ดู ชอบจังเลยแกล้งทำเป็นนอนดูสิอืมตุ๊ปุตุ๊ปุน่ารักเชียว น่ารักเชียวน้องไงบุญรอดคือน้องบุญรอดรักกันนะ อืมยังบินไม่แข็งใช่ไหมเรา อย่าป้อนอาหารลูกป้อน อืม นกปกตินะครับไม่ได้เป็นอะไร นะครับผมแต่หน้ายังจะบินไม่แข็งเพราะว่า ยังเป็นลูกน้องอยู่ยังเป็นน้องอ่ายังเป็นลูกป้อนอยู่อืม นะครับ นกอะไรเลยไม่รู้เหมือนกัน อืม อืมโอ้ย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  ตกใจตกใจโอ้ยขอโทษขอโทษ อืม อืมอ่ะป้อนลูกป้อน อืม